สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับช่อง SS-Tong Channel ครับวันนี้ผมจะ มาบอกวิธีการ ซ่อมเกลียว ฝาสูบ โซนิคครับแบบงบประหยัดนะครับ ใช้งบไม่เกิน200ครับ อุปกรณ์นะครับมี ประมาณนี้ครับ ดอกสว่านครับ ไปหาซื้อเอานะครับมันมีอยู่ในชุดของมันอยู่แล้วครับ ในชุดของมันก็จะมีแบบนี้ มีมาอย่างนี้เลยครับ งบไม่กี่บาทครับ นี่มีมาแค่นี้ อันดับแรกนะครับ ให้เรา ใช้ดอกสว่านนะครับ เจาะรูครับเจาะไปเลยครับเจาะเข้าไป ทั้งสองฝั่งเลยครับเจาะเข้าไป พอเจาะเสร็จ ให้เรานำดอกตาบเกลียวนะครับ ตาบครับ ตาบให้ตรงนะครับแล้ว ให้เราตาบลงไปจน มันตึงมือพอนะครับ ตึงมือ ประมาณสุด ของอันเนี้ยครับ สุดของรูมัน ก็กะเอานะครับ แล้วพอ เสร็จแล้วครับพอเราตาบเสร็จแล้วปุ๊บให้เราหยิบ ตัวนี้มาครับเกลียวสปริง ใส่เข้าไป ในรูมันนะครับนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ ปุ๊บให้เราใส่ลงไปในรูครับ ใส่ลงไปในรูครับแล้วก็ หมุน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 พอหมุนเสร็จนะครับให้เรา ใช้ตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ ตอกลงไปนะครับ ตอกลงไป ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สามารถขันได้ ตึงนะครับแบบตึงๆแน่นๆ ไม่มีแบบ หัวตรงนี้ก็ไม่เสียด้วยนะครับ ไม่เหมือนของเดิมครับของเดิมขัน พอตึงแล้วก็ต้อง พอตึงแล้วมันก็ เกลียวมันบาง เกลียวมันอ่อนครับพอตึงปุ๊บมันก็รูดไปเลย แต่ว่าอันนี้ ดีใช้ดีครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ